เอาละครับก็ต้าจะหากันด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันแบบนี้นานนะครับ ก็ ผมไม่ได้มีเวลามานั่งคุยแบบนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะ ก็ได้เวลามานั่งคุยกัน <laughs> ผมคิดเอาเพลงนี่ก็มันเลยกัน ผมก็คิดว่าจะอัดดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้ก็ลองมาอัดสักหน่อยแล้วกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Crab Game นะครับ มันเหมือนจะทำมาจากซีรีส์ Squid Game นะ เราจะมาลองดูกันเดี๋ยวจอยล็อบบี้กัน เกมนี้ก็ถือว่าหาห้องนานเหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้เข้าได้แล้วแหละ แต่ ไม่อยากกันชิบหาย <laughs> โอเค รอต่อไป คนไทยเล่นเยอะมาก
พ่อมึง
โอเค ก็เจอ
กูแวอะไร
พ่อมึงโง่
ไอ้พ่อมึงอ่ะแม่มึงไอ้ควายเหี้ยนี่
ก็ถือว่าเจอห้องแล้วนะ แต่หยาบกันเกินหยาบกันเกินหยาบกันเกิน
กูอะไรไอ้เหี้ยไอ้เล่นแปลงกลางลูกเตะไอ้ควาย
แล้วมันควยอะไรพี่มันควยอะไร
โอ้เหมือนในห้องนี้จะมีอยู่19คนนะ ผมปิดไมค์ดีหรือเปล่าวะเนี่ย มา เริ่มเกมแรกคือด่านอะไรวะ มันเล่นยังไงอะ เอ้า
ไปดิไปดิ
เอ้าเอ้า
เนี่ย
ทำไงอะทำไงอะ
ไปดิ เพื่อนไปดิ
เอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้หลังเข้าเพื่อนกูเห็นมีโคตรมีหลังตามมึงอ่ะเพื่อน
โอเคโอเค โอเค
เพื่อนหนี
วิ่งได้ป่ะวิ่งได้ป่ะ
ไปตบ
ตกเอ้า
นะใครขึ้นมาตบหมด
เล่นไงวะเล่นไงวะอ๋อ
เออตบไป
ต้องไปยืนข้างบนเหรอ
เพื่อนมาตรงกลางเพื่อนกูอยู่เยอะ
ต้องไปยืนข้างบนเหรอ ต้องไปอยู่ข้างบนเหรอโอเคโอเคอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยคนอยู่ด้วยคนอยู่ด้วยคน อยู่ด้วยคน เฮ้ย
ผมจะต่อยกูดิ
เฮ้ย Squid Game
ไอ้เพื่อน
อย่านะใจเย็นนะ ไอ้เหี้ยดิ โอ้โหเกือบตายโอ้โห โอ้โอ้หาเรื่องกันเหรอหาเรื่องกันเหรอ
ดี
กดไงวะกดไงวะ
เฮ้ยอย่าตบดิน้อง
ตบกันเหรอชอบตบกันเหรอ มาได้ได้ได้เอากิ่งไม้ทุบคอ
เงียบ
มันต้องวิ่งด้วย อะไรเนี่ยโอ้โหเลือด64ว่ะ ฮึบ วันดี วันดีเฮ้ย จะตาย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  จะตายจะตายจะตาย โอ้โห ดุเหมือนกันนะดุเหมือนกันนะดุเหมือนกันนะ ดุเหมือนกันนะอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ไอ้พี่ตกตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงนี้แหละดุเหมือนกันนะ30 30วิ30วิ เอาให้รอดใช่ไหม30วิเนี่ย คือผมจะตายไง ตาย2แล้วเหลือ12เหรอ คือห้องไม่เต็มไงครับมันห้
แล้วยี่ถือมาแจกแบบเหี้ยตรงนั้น
องแค่ ห้องมันเต็ม40ใช่ไหมแต่ตรงนี้มันมีแค่12
เฮ้ยไอ้เหี้ย
14คนเองอะเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครขึ้นมาตบหมดอะใครขึ้นมาตบหมดอะใครขึ้นมาตบหมดอะ ใครขึ้นมาตบหมดอะฮะฮะฮะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ที่ควายโง่
อ้าวเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมเหรออ๋อได้ดูแล้วเหรอ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่อีกสักเกมหนึ่งไม่รู้เดี๋ยวผมปรับฟิวสูงกันเอาสัก100ก็พอละ เอาใหม่เอาใหม่ คือไงอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจว่ะ คือการจะจอยเซิร์ฟเวอร์หนึ่งได้เนี่ยมันต้องกดกี่รอบวะ โอ้โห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  ขอมาหลบอยู่นี่แล้วกันนะ เฮ้ยคนเยอะนะคนเยอะนะ มันจะครบ40แล้วเนี่ยเฮ้ยคนเยอะนะเนี่ย เล่นไงอ่ะเอาแล้วจะบอกไงว่าพร้อมแล้วอ่ะ คือจะบอกไง not ready อ้าว ว่าให้เล่นยังไงอ่ะ Some people tagging option tag in the round hit the เล่นยังไงอ่ะเล่นยังไงอ่ะเล่นยังไงอ่ะ พวกมึงอะเงียบกันหมดเลยเหี้ยมันเล่นไงอ่ะเอาโอ้เชี่ย โอ้โหเริ่มมากูตายเลย คือด่านแรกผมยังไม่ผ่านเลยทุกคน มันไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงอ่ะ มันเล่นยังไงวะด่านแรกอ่ะ เหมือน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมบางห้องมันเข้าไม่ได้เนี่ยเห็นปะมันโหลดอยู่หน้านี้แม่งโอ้โหบางห้องเข้าได้แม่งแป๊บเดียวอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะ อ้าวเข้าได้เฉยเอ้า บางทีมันก็จะเข้าได้บางทีก็จะเข้าไม่ได้เนาะเอ้า แล้วไม่ได้เล่นด้วยนะ <laughs> ให้เข้ามาทำไมอ่ะไม่ได้เล่นนะ <laughs> แล้วอีกอย่างผมไม่รู้นะเนี่ยเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า จอยได้เถอะจอยได้เถอะจอยได้เถอะ37คนจอยได้เถอะ จอยได้เถอะขอร้องขอร้อง ด่านแรกมันก็ด่านกระจกเลย
ตีแต่ปากหู
เอาแล้วไง
เราเป็นฝรั่งเราเป็นฝรั่ง
ไม่ใครจะไปก่อนไปนะผมไม่ไปนะ
บอกหนึ่งชีวิตเพื่อรอด
โอเคปิดไมค์ได้ละ แม่งหยาบกันเหลือเกินโอ้โห เอาแหลกเอาแหลกเอาปิดไมค์ปุ๊บแหลกเลย ไม่มีใครอยากไปผมก็ไม่อยากไป โอเคผมไปก็ได้ เดี๋ยว ไม่มีใครอยากใจผมก็ไม่อยากไป เอาไปดิไปดิไปดิจะผลักกันทำไมอ่ะ โดดไปตรงนั้น แล้วก็โดดไปตรงนั้นโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปแต่พวกนี้มันจะผลักอ่ะ น่าเกลียดน่าเกลียดจะผลักอ่ะน่าเกลียดเฮ้ยข้างหน้านะ หนึ่งเฮ้ยตกโอ้โห กูจะได้เล่นไหม โอ้ โอ้ กูจะได้เล่นไหมวันเนี้ย ไม่ได้เล่นเขาเรียกอะ ขอสักด่านเนี่ยขอสักด่าน คือหนึ่งเลยที่ผมไม่เข้าใจในเกมนี้ก็คือมันชนะด่านแรกแล้วมันก็คือจบเลยเหรอ ตบปุ่มหน่อยมา ตบสักที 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 เดี๋ยวผมจะให้ดูความหยาบคาย <laughs> ของแบบนี้นะ
เหี้ย
ของเกมนี้นะ
ครับ สวัสดีครับกดหน่อยครับกดหน่อยกดหน่อย
จะเป็นตาสวัสดีครับวัยรุ่น
เฮ้ยไม่หยาบว่ะ
คนหนึ่งพิมพ์กดหน่อยคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้คนต่อไป
เออ
ฮัลโหลจ่าอยู่ไหนครับเนี่ย
มึงเหงาเหรอ
อืม
พวกโง่สถุน
แค่นี้ก็คงจะพอแล้วมั้งนะ
ไม่คนเลดี้เนาะ
จะต่อยกับเหี้ยอะไรวะ
ด่านเนี้ยมันเล่นยังไง ขอถามหน่อยขอถามหน่อยเถอะ เอาวะเอาวะน่าจะไม่โดนลาวาแล้วมั้ง
ไอ้กินอยู่ไหนกินอยู่ไหนเพื่อนรัก
ตูม อย่าขึ้นมา
กินตายแล้วเหรอไอ้กินตายแล้วพิมพ์หน่อยดิ
อย่าขึ้นมา
ไม่ทัน
ไม่ขึ้น
เฮ้ยกูถามไอ้เฮ้ยอย่าตีกูไอ้สัตว์ใครเอามันไปไหนวะกินอยู่ไหนกิน
ไม่ขึ้น อย่าขึ้นอย่าขึ้นไม่ให้ขึ้น
กินอยู่ไหนกิน
เนี่ยขึ้นแล้วจะ
เราพวกเดียวกันเฮ้ยไม่ตีกันครับ
ตบอย่างเดียวเฮ้ยตบอย่างเดียวอะตบอย่างเดียวอะมาดิมาดิขึ้นมาดิ
เหี้ย
กินอยู่ไหนกิน
มาดิลงไปลงไป ลงไป
ไม่ตีนะไม่ตีนะโอเคไม่ตีไม่ตีไม่ตีครับโอเคครับโอเคไม่ตีไม่ตีไม่ตี
โอเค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 โทษโทษขึ้นมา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  เล่นไงอะด่านนี้เล่นไง
ก็แค่อย่าโดนแท็ก
อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณมากเฮ้ยเอ้า
อ้าว
เพื่อนล่วงไปแล้ว งั้นก็แสดงว่าเราอยู่ข้างบนนี้เรารอดใช่ไหม
เฮ้ยอย่าตีกูเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดเลยยาวเลย
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย มีเพื่อนวะ
วันนี้ เดิน
สองนาทีใช่ไหมถ้าเราไม่โดนตีคือเรารอดใช่ไหม
2 นาที 40 วิใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคขอบคุณมากผมไม่รู้นี่เพิ่งมาเลยเนี่ย
ไม่แต่ถ้าเราโดนในตัวสีแดงตีอะนายเห็นไหม
อ๋อ
เราก็จะติด
มีกี่ด่านนะเกมนี้มีกี่ด่าน เฮ้ยอย่าตีนะอย่าตีนะโอ้
นายเรา
โดน
ชื่อเต้นะ
โอเคโอเคอย่าตีกันนะอย่ากีกันนะใจเย็นนะ
อย่าตีกันนะ
ขอร้องขอร้องผมไม่ผ่านด่านนี้สักทีเนี่ยผมตายทุกรอบเลย
ใช่
ตายทุกรอบ
มันเป็นคนตีอ่ะมันเป็นคนนิสัยไม่ดีอ่ะ
ใช่ใช่
ผมไม่เคยทำเลยนะพูดจริง
ใช่
พวกที่นี่มันเหี้ย อย่าต่อยผมผม
ผมไม่ต่อยผมไม่ต่อยเฮ้ยเฮ้ยจบเลยใช่ไหมจบเลยใช่ไหม มีเพื่อน
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
เอาฉาบเฮ้ยเอามันมีแค่2 map เหรอ อ้าวมีแค่2 map เหรอมีแค่2 map
เอาคนด่านที่เนี่ย
ด่านเหี้ยนี่อ่ะ
มีแค่2 map เหรอมีแค่2 map
คนนึงอ่ะคนนึงต้องเสียสละคนนึงเว้ยเพื่อน
พี่ตัดน้องเลย
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย มึงก่อนเลย โอเคโอเคไปก่อนเลยเจ้าคนพูดเลย คนเงียบเงียบก่อนกูไปเองดูกู
มีกี่ map อะเกมนี้มีกี่ map อะ
มึงช่วยบอกกูว่าซ้ายหรือขวากูไปตามมึงไป
ขวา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 
อย่าต่อยอย่าต่อย
ขวาขวาขวาเอาวะเอาวะ
ขวา
เอาวะมีคนใจกล้าวะ
ซ้ายขวาซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ขวาต่อ
ขวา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 เอาตายเอาตาย เอาไปไป หัว ต้องวิ่งกระโดด
ไอ้ฟรอง
ซ้าย
ไปสวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ซอยหมี
โอ้ยสวย
หัว ซ้าย
ขวา
กินอยู่ไหน
หัวเออ
ไหนไอ้เดนิเอล
ขวาขวาขวา
ลูกน้องลูกน้องอยู่ไหน
มึงอ่ะซ้าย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 
ก็มากันดิ
ไปเว้ยซ้าย
กูดิตัดผมได้มา
ดีเดินตามมามึงก็ตัดให้ก่อน
มันจะกระโดดได้ปะผมกระโดดไม่ได้อะกระโดดไปตกนะเนี่ย
ไปพร้อมกันปะ
โอ้โหไม่ถึงนาทีไม่ถึง1 นาทีไม่ถึง1 นาที โอเคผมต้องไปละผมต้องไปละผมต้องไปละ ผมต้องไปละ
เฮียดิ
โอ้
ไปโดดเลยไม่ได้
เดี๋ยวผมขอนั่งดูก่อนนะว่ามัน
ไปดิไปดิไปดิไปเลยไปเลยไปเลย
ด่านไอ้ด่านลาวาห้ามโดนแท็กด่าน2ก็คือด่านกระจกคือกระโดดไปแล้วด่าน3ก็คือด่านนี้
เฮียยัดแม่ไปเลยสัตว์
ไป เหมือนจะมีโอ้เหมือนโอ้มีมากกว่า3ว่ะ ด่านนี้ต้องทำไงครับคุณใจเย็นครับเบิร์ดใจเย็นครับ ใจเย็นนะ
เพื่อนกันได้ไหมเพื่อนกันไหมเพื่อนกันไหม
เออโอ้มันเล่นยังไงเอา คือต้องทำไงอ่ะ คือต้องตีคนน่ะต้องตีคนอ่ะแบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
ลุยวีตอง คือเราถามกันเพื่อนเราถามกันได้เราถามกันได้เราถามกันได้
คือเราต้องเอาราชาใช่ไหมโอเค
ไม่แบ่งก็ไม่ต้องเอา
ขอโทษได้ไหม
ขอละกันขอละกันขอละกัน
ขอบ้าง
ขอละกัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขอละกันขอละกัน
พี่ไม่มีลุยวีตอง
เอาไปเอาไป ใครเอาอะใครเอาอะ
เอามงกุฎมาเลยนะ
ใครเอาอะใครเอาอะไม่ให้
ไม่โคตรเนี่ยไอ้ยี่กูอย่างชอบเลยไอ้เหี้ย
อีก76วิเอามา เอากุดขึ้นมา ลงมาลงมาเอามงกุฎขึ้นมาไม่อยากตายโว้ยกูไม่อยากตายอยากได้เกิน ขอละกันเอาไม่ได้ จะไปไหนอะจะไปไหนอะ จะไปไหนอะจะไปไหนอะจะไปไหน
ไม่มีลุยวีตอง
มีแต่คีย์ก่อนโอ้ยเอามาดิเอ้ยขอหน่อยขอหน่อยขอมงกุฎหน่อย มีแต่คีย์ก่อนโต ไปละเชื่อแล้ว ไอ้เชี่ย มึงขโมย
เอาไปไหมเอาไปไหม
ขอ
แดงหน้ามา
เอา
แล้วแต่เปล่าฮัลโหล
เอาเปล่า
มาหน่อยมาหน่อยขอหน่อย มาหน่อย
เฉยๆแล้ว
20 วิ
กินอยู่ไหนกินอยู่ไหนไหวปะนะน้อง
อีก15 วิว่ะ
ไหว มี210ไหวป่าวะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไหวไหวไหว
เฮ้ยมันได้คืนได้ไงวะ
เอาเลยเอาเลย 126
7ว่ะ11ว่ะ11ว่ะ7ว่ะ6ว่ะ5ว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
4ว่ะ3ว่ะ
หอคอยสูง
2ว่ะ1ว่ะเฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดขอร้องกูรอด
เนียโซเตีย
คืออ๋อมีด่านนี้ด้วย
นิ่งๆนะนิ่งๆเลย
สรุปแล้ว
เล่นไหมเลย
คือสรุปแล้วมันก็สุ่มเหมือนเดิม
คือพลังครับ
กูตีเอามงกุฎไปทำไม
คือพลัง
โอ้โหมึงทำงี้เลยเหรอไอ้ที่จังเกียนอะมาก็พอเข้าใจอยู่แต่ด่านไอ้นั่นผมตุบได้มังกุฎแล้วทำไมอ่ะโอ้ดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสงสัยในด่านในที่ให้ตบแย่งมงกุฎอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะคือผมได้มงกุฎแล้วแต่ผมก็ยังระเบิด
ด่านที่แย่งมงกุฎต้องใส่มงกุฎเก็บแต้มนะครับ
ขึ้นมา
มงกุฎเก็บแต้มให้เป็นสีเขียวครับ
อ๋อต้องแบบตีเยอะๆเลยใช่ไหมไม่ใช่แค่ตีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
บูทไปบูทไปบูท
ใช่ไม่กด
อ๋อขอบคุณครับ คือยังไง
ยืนแบบในรูเลยยืนในรูเลย
ก็ต้องตบ
รอเลยรอ
คือทำไงอ่ะทำไงอ่ะทำไงอ่ะไม่เข้าใจ
ไม่รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอแต้มมันแดงแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งมาเรื่อย
ผมแต้มแดงแล้วเนี่ย
แบ่งดิแบ่งมึงตบมึงกดตบราชา
แดง
ใครแต้มน้อยครับใครแต้มน้อย
โอเคโอเคเขียวละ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 โอเคเอาไปผมได้อยู่ผมได้อยู่อ๋อแต้มเขียวข้างบน
อุ้ยทำไมเหลือคนเดียวไอ้ราชาแม่
ผมแดงแล้วผมแดงแล้วผมแดงแล้วอ๋อมันไปแล้ว
เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย
ขอหน่อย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 ขอเป็นสีเขียว
นี้เราอยู่ในนี้เราอยู่ในแบ่งกันเราอยู่ในแบ่ง
ขอหน่อยขอหน่อยโอเคสีเขียวละ
เหี้ยแบ่งหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยจะตายจะตายขอหน่อยขอหน่อยจะตายขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยจะตาย
พี่ขอพี่
ขอหน่อย
ขอหน่อย
ขอหน่อยจะตายขอหน่อยขอก่อนขอก่อนจะตายจะตายกูบอกจะตายไงขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยกูบอกจะตายไง70มุก70 70โอเคได้แล้วเอาไปเอาไปไปเอาไปไปเอาไปเออ
ไอ้ลักกี้ไอ้ลักกี้ไอ้ลักกี้แบ่งด้วยมึงจะเดินไปไหนมึงจะเดินไปไหน
ดูสกอร์ไว้ดูสกอร์ไว้
พี่มึงจะตายขอโทษ
สวัสดีสวัสดีมันหลบอะไรตรงเนี้ยเนี่ยจะตายจะตายจะตายขอ
ไปกัน
ขอหน่อยขอหน่อยจะตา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 ยขอก่อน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 จะตายผมจะตายขอผมขอโอเคจะตาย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 ไปหนึ่งจะตายเกือบละเกือบละเกือบละเขียวหน่อยขอเขียวหน่อยขอเขียวก่อนได้แล้วได้แล้วเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยของผมได้ละของผมได้ละเอาตัวไปเลยของผมได้ละโอเค
ทีเวิร์กว่ะทีเวิร์กไปทีเวิร์ก
อ๋อผมแดงผมแดงขอ เอาผมก็จะตายผมก็จะตาย ขอร้อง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 โอ้โห บอกขอร้อง คือถ้าทีมเวิร์กไม่ได้อย่างเงี้ย คุณดูเอาเลยละกัน เกมนี้มันมีเสน่ห์อยู่นะมีทั้งมันหยาบแต่มันก็แค่หยาบกันเล่นๆน่ะ ก็เหมือน PUBG Lite อะทุกคน ก็หยาบบนเครื่องบินน่ะแต่มันก็สนุกนะมันมีความสนุกของมันอยู่ มีทั้งมิตรภาพแล้วก็ความเหี้ยขอบคุณครับ ด่านนี้ก็คือถ้ายืนอยู่ด้วยกันใช่ไหมน่าจะรอดนะ ถ้าไม่มีใครทำร้ายกันก็น่าจะไม่เป็นไรนะ แบบที่ต้องชิงมงกุฎ แล้วทำไม
ว่ารอบนี้เราไม่ไหววะต้องมีคนตาย
ใช่วะไอ้เหี้ยเราเหลืออยู่แค่นี้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยอยู่แค่
ไม่ใช่วะมันถือระเบิด โอ้โหมันหลายแมปมากอะ อ๋อ โอ้โหเยอะไปด่านเยอะไป เหมือนจะเหนื่อยกันแล้วนะไม่เห็นมีใครพูดเลย
เล่นแม่งได้แม่
ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้ ดูทรงแล้วน่าจะขึ้นไปที่ถึงข้างบนนั่นนะ โอเคมา ลองดู โอ้ ใจเย็นใจเย็นสหายใจเย็นสหาย ใจเย็นสหายวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นสู้กันช่วยกันช่วยกันช่วยกันใจเย็นช่วยกัน
กันดีเฮ้ย
ช่วยกันดีเฮ้ยช่วยกันช่วยกันตีถุย
ตีกันตีกัน
ฮึบ โอ้ยมันเล่นยังไงไปยังไงวะข้างบนนั่นน่ะ มันไปยังไงอะข้างบนนั้นนะเฮ้ย
แม่งแม่งตีกู
เอา
ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นถึงไหมเนี่ย
ใช่กูจะขึ้นถึงไหมวันเนี้ยกูจะขึ้นถึงไหม มันขึ้นยังไงแล้ววะ
มึงก็ลองเอาไปยืนดิ
เอาดิ
จะเอามือเอื้อมให้ไหม
ไม่ถึงวะ
ดีๆเอ้า
เอาเลยตรงแล้วเอาเลย
ไม่ถึงวะ
ตรงแล้ว
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยไอ้บัตรนี่แม่ง
โอ้ย
โอ้โหมึงตีขนาดนี้ โอ้โห มาเดี๋ยวผมตีพุ่งไปมาใครสนใจมาเชี่ยเชี่ยกูตายบาย
เฮ้ยพวกโง่
คือผมไม่ได้คะแนนเลย ครับ มันตีกูลงอย่างเดียวเป็นเกม โหลดฟรีแล้วแม่งสนุกครับสนุกมากครับมันเหมือนคนมาเกรียนกันอะก็ไปโหลดมาเล่นนะครับที่ Steam นะครับชื่อเกมว่า Crab Game นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มีแต่พวกเกรียนอะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ